เอ็นดูคนโก้ทุกคนว่าด้วยเรื่องเพลง <laughs> นางร้องจริงๆ อันเนี้ย ตลก เออ มันก็บังเอิญเขาตั้งใจแหละบุ๋มว่านะ เออ เอ็นดูอ่ะ แล้วใดๆน้องมาช้า เพราะว่าน้องโดนตำรวจจับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับป้ายแดงนั่นแหละ อืม เกี่ยวกับป้ายแดงมันมันข้ามจังหวัดหรือเปล่า หรืออะไรยังไง เกี่ยวไหมใช่ไหมทุกคน ก็นั่นแหละ <laughs> แต่น้องบอกว่าเขาเหมือนกับแบบว่าสวมทะเบียนปลงสวมทะเบียนปลอมอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนที่น้องเล่านั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้น เอ็นดูนางน่ารักอ่ะ เขาอยู่ด้วยกันโคตรน่ารัก เดี๋ยวดูวันนี้มีผู้นำเต้นจ้ะ วันนี้ธนดลมีผู้นำเต้น ถ้าไปลิสแบนเนี่ย คนโก้เป็นผู้นำเต้น วันนี้มา เอ่อ ออนเดรัสเนี่ย เขามีผู้นำเต้นนะจ๊ะ รอดูวันนี้ถ้าจะสนุกดีดมากด้วย แล้วมันเป็นคอนสุดท้าย คอนคู่ แล้วก็น้องจะพักอีกสองสามวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะมีวันที่แปดไหม วันที่แปดรายการแฉต้องต้องดูนะทุกคนเขาจะสัมภาษณ์ นุกปายนะแฉ แล้วก็มีที่แปดที่เก้าที่สิบหรือยังไงต่อเนี่ยแหละ รอดูโปรแกรมอีกทีหนึ่งเอ็นดู งานคู่อีกนะทุกคนวันที่สิบอ่ะ โอ้ยวิ่งรอบ โอ้ยผอมแน่เรางานนี้ วิ่งรอบอีกแล้วจ้าวันที่สิบเนี่ยทุกคน เอ็นดู จะวิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้เอาเท่าที่ได้จ้า เนาะ
มาสู่ไอ้ โอเคค่ะลูก
แต่เมื่อวานน้องเขาร้องเพลงให้ผมเต้นด้วยครับ ไอ้ท่าท่าที่มันเต้น มันไม่เต้นท่าไหนเลยมันเต้นทั้งเพลง
เดี๋ยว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  กูจำได้แล้ว เพลงนี้กูก็ได้ร้องคือกัน แต่กูไม่ได้ร้องแบบนี้
เอาให้ยัง
ลองว่างไหน
อันลิดแบนนะกูแกนี่นะ
โอ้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 
กู น้องหนูหนูมันร้องไงนะอะไรนะเอาพูดดิร้องดิ
เออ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 
มึงว่ากูร้องยังไง
ร้องยังไงครับ
โอ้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  no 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 โอ้โอ้ กูว่าอยู่ดนตรีมันขึ้นมาทำไมมันคุ้นๆจังวะ
โอ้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 
เออเขาก็บอกกูนี่นะโอ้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  no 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 แล้วมันหมอลำเนาะ ลิดแบร์บอกกูร้องกูก็โอ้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  no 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 เอ้ยเอ้ยดูใจดูใจ เอาเอาพอละเล่นโดนแล้ว
เอ้า ร้องแค่โอ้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 
พอ คืออยู่นานกว่านี้ไม่ได้อารมณ์เสีย
โอ้
ก่อนจะมาถึงนี่ประมาณสิบกว่าโลโดนตำรวจจับมา
จับเรื่องอะไรครับ
เขาว่าข่อยซื้อรถปลอมมั้งครับ
เอา <laughs> ซื้อรถปลอมมั้งครับ
บอกอีหลีนี่นี่
อีหลีบ่
เออ
เอา
ว่าข่อยใช้ป้ายทะเบียนปลอมมาแต่
เฮ็ดจังใดบ่เนี่ย
สิปั๊บข่อยสี่หมื่น
ปลา
โอ้อีหลีนี่ข่อยเรียกว่า พ่อผมเป็นตำรวจนะพี่กับวังสิ
เออ <laughs>
ด้วยความที่เป็นคนจริงก็เลยจ่ายให้เขาไปเลยห้าหมื่นใช่ไหมครับ
กำลังสิจกใจ
อ่ะ
เดี๋ยวเขาเป็นคนจริงไงเขาเขามันใจแหลกใจไง
อืม
กำลังสิจกเช็คขึ้นมาเส้นแล้ว อายะก็เลยบอกใจเย็นก่อนน้อง
อืม
โทรปรึกษาเพื่อนก่อน เอ้าแค่นี้นะครับไปแล้ว
เอาตกลงได้จ่ายปะเนี่ย
ไม่ได้จ่าย
เอาตกลงไม่ได้จ่ายนะครับ
ไม่ได้จ่ายครับ เพราะว่า เขาเรารีบมางาน ก็เลยว่า ก็เลยบอกว่า เอฟ ซี รอผมอยู่หน้างานเยอะมาก ถ้าผมไปซาวไม่ทันนะพี่เสียให้ผมห้าแสนไหม
ว้าวอีหลีนะ
อีหลี
โอ้
อันอันอันนี้คิดในใจ
โอเคครับ
แต่ว่าไอไอไอตรงที่ว่ามีอ่ามีงานน่ะพูดจริงแต่ไอที่ว่าเสียหาแสนน่ะคิดในใจ
อ๋อ
เอ้าเจอกันครับพี่ๆครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวพบเจอกันกับนุ๊กปายและพี่ๆวงออนเดอะรันในค่ำคืนนี้ครับผม ขอบคุณครับ
เอาไปไปทางนู้น ก็ไปทางพุ่น
มะม่วงมากินก็มะม่วงมาจับหน่อย มันจะตกลงตึก สวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยนะ อ๋อกล้วยไข่ไว้จากไหนอ่ะ
วอกวอกออก
พี่ก้ามานะพี่ก้ามากี่คน
ออก
ได้ครับจับมือได้เอาดิครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ไม่อาบลูก ไม่อาบอาบน้ำ
ยังยังยัง
เดี๋ยวเขาอย่างนี้
วอกวอกวอก วอก
เอาข้าวมา
อ๋อที่ที่อ๋อ
เดี๋ยวให้
อ๋อ
ไหนวะ
อ๋อ
กินกินกินเจอกันนะครับคุณยี่ครับ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ที่ที่อ๋อ
ลงมือนะครับผม
อ๋อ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 